ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วงที่2นะคะดิฉันดร.วรรธิดา สงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์ปูนะคะ ก็วันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ลัคนาอยู่สิงห์อนุมานปัญญายิ่งยิ่งกว่าโลกีเดินนั่งกำลังเองมีอำนาจดังราชสีห์ญาติบงกุมพีได้อาศัยพึ่งพานะคะก็ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ตอนนี้น่าติดตาม
ค่ะ
น่าสนใจ น่ารู้อาจารย์
น่ารู้
น่ารู้นะคะตอนนี้ชาวราศีสิงห์เรียกว่าจดจ่อกันอยู่นะคะ
จดจ่อมากค่ะ
นะคะ ชาวราศีสิงห์อาจารย์เราจะทราบได้ไงครับเป็นชาวราศีสิงห์หรือลัคนา
ค่ะชาวราศีสิงห์ก็ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ 17 สิงหาคมนะคะถึง 16 กันยายนนะคะของปีนะคะก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์สถิตอยู่ภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวสิงโต
ค่ะ
นะคะให้เราเนี่ยดูที่พระอาทิตย์นะคะย้ายนะคะราศีเข้าที่พื้นที่เนี่ยฉากหลังเนี่ยเป็นกลุ่มดาวสิงโต
ค่ะ ค่ะ
บางท่านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะคะแต่ว่าคนที่เรียนโหราศาสตร์เนี่ยจะรู้ว่าต้องดูที่ดาวพระอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็แต่ละปีเนี่ยเรียกว่าอาจจะมีเหลื่อมล้ำวันกันบ้างนิดหน่อยเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะวันสองวัน
วันสองวันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูเป็นปีๆไปนะคะค่ะ
ค่ะ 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 แล้วก็ชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ลักษณะรูปร่างเนี่ยอาจารย์เป็นยังไงนิสัยยังไงบ้างคะ
ค่ะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์สิงโตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา
ค่ะ
ลักษณะ นิสัยเนี่ยนะคะเวลาเราทายเนี่ยเราดูจากสัญลักษณ์ได้นะคะ
ค่ะ
สิงโตเนี่ยเป็นเจ้าป่า
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็จะมีความเป็นผู้นำสูง
ค่ะ
นะมีพละกำลังมากนะคะอาจารย์ดูในรูปนะคะ
ค่ะ
เป็นสิงโตที่
ค่ะ
มีความสง่าผ่าเผยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะเนี่ยโดดเด่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะไม่ว่าจะไปกลุ่มไหนอยู่ที่ไหนเนี่ยเรียกว่ามีความโดดเด่น
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เรียกว่ารูปร่างสูงใหญ่ใบหน้ากลมสันทัดแล้วก็ อบอุ่น
ใช่ค่ะอบอุ่น
มีข นเยอะ แล้วก็ มีสีเลือดก็อมชมพู
ค่ะ
นะคะเรียกว่า มีลักษณะจุดโดดเด่น
ค่ะ
แล้วก็ร่าเริง เป็นผู้นำได้ดี
ร่าเริง เป็นผู้นำที่เรียกว่ามีความสามารถสูง
รักลูกน้อง
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์อาจารย์ตอนนี้ดาวประจำตัวหรือตนุลักษ์ตอนนี้สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพ
ค่ะ
ตนุตอนนี้
ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นเกษตรตอนนี้
ค่ะ
ดาวพระอาทิตย์
ค่ะ
นะคะดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นตนุลักษ์ตอนนี้สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้นะคะดาวประจำตัวของท่านนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นเกษตร เกษตรนั่นก็คือความมั่นคง
ค่ะ
นะคะเข้มแข็งเป็นของเรา เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะก็ดีขึ้นก่อนหน้านี้
ค่ะ
ดาวประจำตัวไปอยู่วินาศนะคะเหนื่อยท้อแท้เจ็บป่วยไม่สบาย
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยดีขึ้นเข้มแข็งมั่นคงชัดเจนนะคะมีพละกำลังมาก
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีของคนลัคนาราศีสิงห์
ค่ะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะก็ ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ตอนนี้ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัว
ค่ะ
เรียกว่าให้คุณ
ให้คุณ
ตอนนี้เนื่องจากร่วมกับดาวพระพุธด้วยตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ฉะนั้นพระพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการเจรจานะคะเจรจาอ่อนหวานให้ทายพระพุธ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้ก็จะมีการเจรจาติดต่อนะคะพุธทับลัคนาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีการเจรจาแล้วก็ได้เงินได้ทองได้ลาภได้ผลเพราะว่ามาจากเจ้าเรือนกดุมภะและเจ้าเรือนลาภะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะมาตรฐานเนี่ยดีทีเดียวนะคะอาจารย์
ค่ะ
เป็นทั้งมหาจักรราชาโชคและอุจจาวิราชนะพระพุธเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นดาวธาตุน้ำในโลกธาตุเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้าไปอยู่ที่ราศีธาตุไฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เขาเรียกว่าอยู่ค่อนข้างจะติดธาตุหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานที่เรียกว่ามหาจักรเนี่ยจึงทำให้ท่านเนี่ยต้องต่อสู้เหน็ดเหนื่อยดิ้นรนนะคะกว่าจะได้เงินมานะต้องใช้หลักการในการพูดนะคะคู่นี้เขาเรียกว่าเป็นคู่วิชาการในการเจรจานะคะแต่สุดท้ายแล้วก็ได้เงินค่ะอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้น พระพุธเนี่ยผ่านจุดดับมาแล้วด้วย
ค่ะ
นะแล้วก็ ผ่านจุดถอยมาแล้ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นขณะนี้พุธโคจรปกติแล้วเพราะฉะนั้นจะไปเจรจาอะไรในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าดีเพียงแต่ว่าท่านต้องโลดโผน
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะตามมาตรฐานมหาจักรแล้วก็ได้ราชาโชคนะคะก็ได้โชคด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็อุจจาวิราชก็ถือว่า
ดี
มีพลังนะคะ
อ่า อ่า
ค่ะ
ช่วงนี้หมายถึงว่าไปเจรจาเซ็นสัญญาหรือว่าไปติดต่อช่วงนี้นะคะก็ประสบความสำเร็จไปหน้าแล้ว
ใช่ค่ะ ใกล้ละดีขึ้นละนะคะ
ค่ะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ว่าต้องเหนื่อยเพราะว่าได้มาตรฐานมหาจักร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะพุธนะคะเป็นดาวธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุไฟ
ค่ะ
นะคะ
ต้องเหนื่อยต้องฟันฝ่า
ต้องเหนื่อยต้องฟันฝ่า
ต้องแบบโลดโผนหน่อย
ลดผล
อย่าอยู่นิ่งแต่ว่าใช้แบบอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรประมาณต่างๆ
ใช่ค่ะ ใช้อิทธิฤทธิ์นะคะ
อย่าอยู่นิ่งใช้แบบเขาเรียกว่า hardcore
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะประสบความสำเร็จอย่างดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพระพุธที่สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ทับลัคนาเกิดตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจารย์
ค่ะ
ตอนนี้ดาวพระอาทิตย์พระพุธแล้วก็ต้องคุยเรื่องดาวพระเสาร์
ค่ะ
ดาวพระเสาร์ตอนนี้ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริภพที่6โคจรเล็งลัคนาเกิดอาจารย์
ค่ะ
เล็งก็เรียกว่าเป็น
เป็นมุ
อยู่เป็นมุ
มปะทะ
มเล็ง มุมเล็งก็จะเรียกว่าปะทะดึงดันกัน
ดึงดันนะคะ
ดึงดันเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ คนลัคนาราศีสิงห์นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะเนื่องจากพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอริมาเล็งลัคนาอยู่ภพปัตตนิ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาหนี้สินนะคะ เรียกว่าความเจ็บป่วยต่างๆนะคะปัญหาต่างๆนะคะศัตรูคู่แข่ง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ก็ต้อง ได้เจอเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะคะบางท่านเขาเรียกว่า
ค่ะ
พระเสาร์ยิ่งเป็นกาลกินีเดิมในดวงชะตาเนี่ยจะหนักหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะอาจจะต้องเผชิญในเรื่องหนี้สินศัตรูนะคะ พระเสาร์อยู่ภพที่7เขาเรียกว่าเป็นพินทุบาท
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพินทุบาทเนี่ยเรื่องคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาและคู่ร่วมงาน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังในเรื่อง การจะพูดคุยอะไรกับใครนะคะกับคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาต้องใจอกใจเย็น
ค่ะ
นะคะ พระเสาร์เนี่ยนะคะขณะนี้เนี่ยเขาโคจรพักถอยหลังอยู่
ค่ะ
นะคะอาจารย์ทำให้อิทธิพลดวงดาวของดาวร้ายความร้ายเนี่ยอาจจะถอยลงบ้าง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ในเรื่องความเจ็บป่วยนะคะสิงห์หลายๆท่านเนี่ยต้องเผชิญนะในเรื่องโรคเส้น
ค่ะ
โรคกระดูกโรคเรื้อรังโรค
ค่ะ
เส้นประสาท
ค่ะ
นะคะโรคความคิดวิตกกังวล
ค่ะ
นะคะในช่วงนี้ก็ถือว่าต้องระมัดระวัง
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าเรื่องโรคข้อต่อเส้นเอ็นเรื่องโรคกระดูกในตอนนี้อาจจะมีปัญหา
มีปัญหา
ให้ระมัดระวังแล้วก็ออกกำลังกาย ช่วงนี้แนะนำ
ต้องออกเบาๆหน่อย
เบาๆอย่าหนักอย่าหนัก หนักแล้วก็จะมีปัญหาอีกนะคะเพราะว่าช่วงนี้เส้นข้อต่อมีปัญหาแน่นอนอาจารย์ตอนนี้แล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีปัญหานะคะ
เนื่องจากดาวพระเสาร์เมื่อเล็งลัก นะคะเป็น
เป็นพิทุบาท
พินทุบาทก็คือจุดเสียจุดช้ำจุดรั่วจุดหมองจุดที่ต้องระมัดระวังจะเกิดปัญหา
ค่ะ
เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมนอสดาว่าไหวจันเป็น11แก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหินนะคะก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพตนเองดีๆ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ สุขภาพสำคัญที่สุดอาจารย์ตอนนี้
ใช่ค่ะ
พบแพทย์พบหมอ
พบแพทย์พบหมอนะคะเรื้อรัง
ค่ะ
นะโดยเฉพาะพระเสาร์เนี่ยขณะนี้เนี่ยเมื่อสักครู่ที่อาจารย์พูดไปว่า เป็นมุมปะทะ
ค่ะ
เป็นมุมที่ดึงดันนะคะและขณะนี้เนี่ยนะคะเล็งอยู่กับ
ค่ะ พระอาทิตย์
พระอาทิตย์นะคะค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้
ใจร้อน
ใจร้อนนะคะแล้วก็โรคเก่าๆช่วงนี้กลับมากำเริบนะคะถึงแม้ว่าพระเสาร์จะโคจรถอยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เล็งกับพระอาทิตย์นะคะแล้วก็เล็งกับพระพุธ
เออ
ด้วยนะคะ
เสาเสาเล็งลักด้วย
ใช่ค่ะ
เสาเล็งลักเล็งอาทิตย์
เล็งตนุรักษ์อีก
เล็งตนุลักษ์นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ระมัดระวังด้วย
ค่ะ ค่ะ
ในดวงชะตาของท่านช่วงนี้ท่านมีสิ่งที่ดีแต่ท่านก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนื่องจากเสาเมื่อเล็งลักเล็งเสา ตามตำราบอกว่าเสาทับลักทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหาย ลูกเมียหนีเพราะฉะนั้นนะบางช่วงนี้ใจร้อนใจร้อนใครเข้าใกล้ก็ไม่ได้อาจารย์ตอนนี้
ลูกเมียหนี ใจร้อน หงุดหงิดง่าย
หงุดหงิดของขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะวู่วามเพราะฉะนั้นถ้าไม่วู่วามไม่หงุดหงิดนะคะแล้วก็สงบสติอารมณ์
ค่ะ ค่ะ
เรื่องต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างดี
ต้องอดทนนิดนึงนะคะเดี๋ยวรอให้พระอาทิตย์เนี่ยยกย้าย
ค่ะ
นะคะในวันที่ 18 กันยายนนะคะแล้วก็
ค่ะ
ข่าวดีนะคะพระพุธด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
พระพุธก็จะย้ายในช่วงวันที่ 28 กันยายน
ค่ะ
นะเรียกว่าออกจากราศีธาตุไฟ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เข้าไปอยู่
ช่วงนี้ใจร้อน
ภพ ใช่ค่ะ
ใจร้อนแต่ว่าเนี่ยท่านวันนี้ท่านอาจจะได้โชคลาภใหญ่ๆอาจารย์วันนี้ได้ลาภรับโชครับลาภวันนี้วันที่16
รับโชคลาภแต่ว่าเหนื่อยหน่อย
แน่นอนใจร้อน
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวก็ใจเย็นแล้วเพราะว่าอีก2วันดาวพระอาทิตย์ก็ยกย้าย
ต้องรอช่วงสิ้นเดือนกันยาพระพุธเนี่ยโคจรเข้าไปที่ราศีกันเป็นเกษตรในภพกระดุมพระ
ค่ะ ใช่
นะคะ
แล้วก็จะดี
สิ้นเดือนกันยานะคะอาจารย์ค่ะ
นะคะ ค่ะก็นี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะพระเสาร์แล้วก็เราไว้ต่อดาวพระราหูเลยนะอาจารย์
ค่ะ
ดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะคะตอนนี้โคจรไปสถิตที่ภพสุภะ
ค่ะ
ประมาณวันที่17ตุลาก็จะโคจรไปที่ราศีมีน
ค่ะ
ไปภพมรณะนะอาจารย์ณช่วงนี้และเวลาหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ราหูมาจากเจ้าเรือนปัตตนิ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัตตนิไปสุภะเนี่ยซึ่งพระราหูเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเรียกว่าปีกว่าๆแล้วนะคะที่พระราหูอยู่ตรงนี้นะพระราหูเนี่ยสถิต1ราศีใช้เวลา1ปีครึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะมาตรฐานตรงนี้เนี่ยเป็นเทวีโชคเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ค้าเนี่ยถือว่าโดดเด่นทีเดียวนะคะให้โชคท่านนะคะคู่ครองนะคะก็ดีขึ้นนะคะเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะลูกค้าที่มา อุดหนุนนะคะก็ ให้โชคท่านด้วยเช่นกัน
ค่ะ
นะถือว่าคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเรื่องคู่เนี่ยดีมาพักใหญ่ๆแล้ว
ค่ะ
นะแต่พอพระเสาร์เข้ามาเล็งนะคะก็เริ่มมีปัญหา
ค่ะ
นะพระเสาร์เนี่ยอยู่นะคะราศีกุมเนี่ยถึง2ปีครึ่งเลยนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยยังต้องระมัดระวังในเรื่องคู่นะคะต่อไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพระราหูเนี่ยจะยกเข้าภพมรณะที่ราศีมีน
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะปัตตานีไปมรณะเพราะฉะนั้นคนที่มีคู่แท้คนลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีการห่างกันในช่วงที่พระราหูอยู่ภพมรณะ
ค่ะ
นะคะคนที่อายุมากก็ต้องระมัดระวังคู่ครองของท่านจะเกิดความเจ็บป่วยเกิดขึ้น
ค่ะ
นะส่วนคนที่มีลูกค้าก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องคู่ค้าคู่สัญญานะคะจะมีการเปลี่ยนคู่สัญญาในช่วงที่พระราหูเข้าภพมรณะ
ค่ะ
บางท่านที่ถูกโฉลกนะคะก็ทำกิจการการค้าเกี่ยวกับการต่างประเทศการส่งออกต่างๆนะตรงนี้เนี่ยถือว่าได้ลูกค้าต่างชาติมาที่ไกลนะคะเป็นลูกค้าที่ไม่ประจำเป็นลูกค้าที่มาแล้วก็ไปเลยแล้วก็เปลี่ยนมาใหม่อันนี้ก็ถือว่าให้คุณ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พระราหูจะอยู่ที่ ราศีมีนนะตั้งแต่
ค่ะ
17 ตุลาคมนะคะยาวไปถึง 1 ปีครึ่งก็เรียกว่า 67 แล้วก็ไปถึงกลางปี
ค่ะ
68 เลยนะคะ
ค่ะ เรียกว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะก็มีลูกค้าจรเรียกว่าเข้ามา
เข้ามาแล้วก็จากไป
จากไปมาแล้วก็จากไปมาแล้วก็จากไปนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน
แน่นอนนะคะ
เกี่ยวกับออนไลน์ก็ดีอาจารย์ช่วงนั้น
เกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะเกี่ยวกับ
ค่ะ
คู่ครองต้องระมัดระวังเนื่องจากคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะเจอเรื่องคู่ครองเนี่ย2จุด
ค่ะ ค่ะ
นะก็คือ เสาร์เป็นพินทุบาท
ค่ะ
และพระราหูตกมรณะ
ค่ะ
คนที่มีคู่แท้
ค่ะ
ห่างกันในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
คนที่ ดวงคู่ไม่ค่อยดี
ค่ะ
นะก็ต้องใจอกใจเย็นอาจจะมีการเปลี่ยนคู่สัญญา
ค่ะ
นะคะ
ดีใจไหมคะเปลี่ยนจากคู่ <laughs> นะคะก็
ก็ระมัดระวังนะคะอาจารย์
อาจจะได้คู่เป็นชาวต่างชาติก็ได้อาจารย์
เปลี่ยนคู่เป็นชาวต่างชาติ
ผู้ชาวต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นนะคะอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่ามาหลายคนด้วย
มาหลายคนนะคะ
นะคะ
กว่าจะดีนะคะต้องรอพระราหูค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ยกเข้าที่ราศีกุม
กลุ่ม
นะคะ
รอก่อน
รอก่อนเป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะตอนนั้นมั่นคงแน่นอน
นะคะ ตอนถึงตอนนั้นเนี่ยมีโอกาสลงเอยถึงแม้ว่าจะเป็นพินทุบาทแต่ก็ไม่เป็นไรคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเรียกว่า
ค่ะ ยกเว้น ให้
ให้นะคะ
หนึ่งราศีนะคะค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูอาจารย์
ค่ะ
เราไปตอนที่ดาวพระ มฤตยูอาจารย์
ค่ะ
มฤตยูเป็นเจ้าเรือนปัตตนิเช่นกันนะคะแล้วก็ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ภพกัมมะอาจารย์จะเกิดเรียกว่าการเปลี่ยนงานหรือการอะไรบ้างคะอาจารย์ตอนนี้
ค่ะ ค่ะคนลัคนาราศีสิงห์นะคะหลายท่านนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางท่านเนี่ยก็มีการยกย้าย
ค่ะ
นะ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะบางท่านโดนออกจากงาน
ค่ะ ค่ะ
นะบางท่านเนี่ยออกแล้วดีนะคะเพราะว่าอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะคะคือไม่สามารถที่จะฝืนได้นะบางท่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสที่ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ
ค่ะ
เจอกันอีกทีอ้าวไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถูกชะตาถูกดวงนะคะกับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางท่านเนี่ยมีการขยับขยายค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีงานประจำเดิมอยู่นะคะแต่ก็คิดขยับขยายนะคะในเรื่องงานพิเศษต่างๆนะคะก็อาจจะทำเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับโหราศาสตร์เกี่ยวกับการต่างประเทศเกี่ยวกับการส่งออกเกี่ยวกับนวัตกรรมนะเกี่ยวกับงานที่ต้องเดินทางไปมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถูกโฉลกกับคนลัคนาราศีสิงห์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมฤตยูจะอยู่ภพกัมมะนะคะของท่านถึง7ปีนะคะเรียกว่าตั้งแต่ปีนี้ถึงกรกฎาคม 2572 มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานแน่นอน ฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ไม่ต้องกังวล
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้น รีบเปลี่ยนก่อนที่
ดวงดาวจะเปลี่ยน
ดวงดาวจะเปลี่ยน รีบหาทางนะบางท่านนี่ตั้งตัวไม่ทัน
อ่า ค่ะ
ตั้งตัวไม่ติด ก็จะมีความวิตกกังวล
ค่ะ ค่ะ
นะมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะตอนนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยเล็งลัคนา เรียกว่าจะต้องจากไปไกล
ค่ะ ค่ะ
นะคะ จากที่เดิมๆนะคะ
อ่า ดวงดาวนี่ก็เรียกว่าไม่โกหกอาจารย์
ใช่ค่ะ
ดวงดาวนี่บอกทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นทำตามที่ดวงดาวบอก
ใช่ค่ะ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องธุรกิจของท่านนะคะ
ค่ะ
นำนวัตกรรมสิ่งแปลกๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามา
ค่ะ ใช้
ใช้ในเรื่องงานนะ
ค่ะ
คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยโทรมาปรึกษาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนงาน
ค่ะ
เยอะมากนะคะ
มาก ใช่แล้วก็เปลี่ยนงานแล้วก็ช่วงนี้ถ้า
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยเรียกว่าสำเร็จ
สำเร็จ
ดีมาก
แต่ต้องค่อยๆเป็น
ค่ะ
ค่อยๆไป
ค่อยๆพัฒนา
ค่อยๆพัฒนานะคะ
นะคะค่ะอาจารย์ช่วงนี้เราก็ได้เวลา พักกัน
สักครู่ค่ะ
ค่ะ